เย้ โอเคผมขึ้นมาแล้วรีบไปกัน อ้าวสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map Brookhaven นั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะ เอาอะไรออกสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือ ไม่ต้องเอาออกแล้วนะโอเคนะผมก็ไม่ต้องรีรออะไรเลยนะ ผมก็จะปั่นจักรยานขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเคแป๊บนึงนะ โอเคนะมันปั่นนานหน่อยนะ ผมก็จะเอ้ยรถใครอ่ะ โอเคนะ ผมก็ขับรถขี่จักรยานผมไม่เอานะ โอเคนะผมก็จะขี่จักรยานเพื่อที่จะไปตรงประมาณตรงนี้นะบ้านใครก็ไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ไปนะแล้วนี่ใครอ่ะถือป้ายอะไรนะ โอเคนะผมก็ไปต่อไม่ต้องรีรออะไรเลยนะโอเคเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นไปบนหลังคาบ้านใครก็ไม่รู้นะแล้วผมขึ้นไปได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมก็ตกน้ำแล้วขี่จักรยานไปด้วยได้ไงเฮ้ยทุกคนทำไมผมขี่จักรยานลงน้ำไปเนี่ย เฮ้ยเนี่ยทำไมมันขี่จักรยานลงน้ำไปอ่ะ เนี่ยโอเคอ่ะแล้วทำไมมันขี่ตกอ่ะ <laughs> โอ้ก็เก่งๆท่านผู้ชมเองนะแต่ตอนนี้ผมก็ เฮ้ยก็สร้างว่ากระโดดพอ <laughs> บินเล่นไปเลยนะ นี่ใครแล้วครับ ไม่ใช่ว่าผมจะเอามาเกียร์นะแล้วนี่คือความจริงที่ผมจะมา นี่แหละครับคือความจริง และนี่คือความจริงที่ แล้วนี่คือความจริงที่เขา และนี่คือความจริงที่ผมจะยิง ในมือ ผมจะเอา แล้วผมก็จะหาอะไรทำกินเจียนด้วยนะ แล้วก็คือผมว่าผมจะไปตรงนั้นดีกว่า เพื่อที่จะรู้ว่ามันมีอะไรไหมแต่ถ้าผมทำบั๊กอย่างอันจะทำได้เลยว่ามันคืออะไร แล้วนี่คือบั๊กที่ผมทำได้ เพราะว่าทุกคนดูนะ อันนี้ปกติใช่ไหมครับ โอเค ทุกคนดู ปลิวขึ้นมาบนฟ้าเลยตายเลยครับท่านผู้ชม โอเคเลยครับ ผมก็จะ ขี่ จักรยานเหมือนเดิมไปนะครับ แล้วผมก็จะ มีเอ้ยไม่ใช่ครับมันมีอยู่นะ ผมจำได้มันมีห้องเก็บของอยู่ ผมก็ต้องรีบลงไปเลยนะ แบบขี่จักรยานลงไป ผมจำได้มันอยู่ตรงไหน เนี่ยนะท่านผู้ชม ทุกคนผมเจอแล้วเนี่ย ทุกคนครับผมเจอแล้ว เจอแล้ว คนดู อุ้ย ทุกคนดูผมเจอแล้ว เฮ้ยทุกคน รีรออะไรครับผมก็เตรียมระเบิดเลยสิ <laughs> รีรออะไรล่ะผมก็เตรียมระเบิดออกมาเลยสินะครับ เย้ โอเคผมจะมาเร็วรีบไปกัน อ้าวสวยแล้วไม่มีการ์ดโอเคผมก็ไปตรงนี้ก็ได้ รีบหนีแล้วหนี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  หนีหนีไปเลยไปเลยหนีหนีรีบหนีไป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 หนีหนีหนีไปเลย หนีไปหนีไป เฮ้ย ใครอะ น่ากลัวโอเคนะผมหาทางออกเจอแล้วโอเคขี่จักรยานไปก่อน ผมแอบออกมาตรงนี้ดีกว่านะโอเคผมไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ผมก็จะขี่จักรยานเพื่อไปตรงนั้นนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมว่า ผมจะทำอะไรลงไป เอ๊ะ ทุกคน และนี่คือความจริงที่ผมจะมาทำนะ แล้วดูนะฮะ ตามเบายิงปืนด้วยนะครับ แพงตรงนี้ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมผมก็จะ ขี่จักรยานออกไปแล้วนะ โอเคนะครับโอเคผมออกไปแล้ว โอเคนะครับผมออกไปเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรีรอเอาทางไหนอ๋อทางนี้นะครับเมื่อกี้ชนมั่วเลย โอเคครับแล้วนี่คือห้องเรียนแล้วใครจะไปเรียนอยู่ <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมก็ไม่ต้องรีรอแล้วทางออกมาอยู่ตรงไหนโอเคครับผมก็ออกไปดีเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะไปตรงประมาณ นี้เลยนะครับเนี่ย เอ้ยมันเป็นสถานการณ์ อ๋อโอเคไม่ใช่สิครับนี่ทุกคนเห็นไหมว่า เห็นไหมไอ้ธนาคารตรงนี้อ่ะ ต้องเห็นไหม ผมจะเปลี่ยนให้เป็นรูปหน้าผมทุกคนเชื่อไหมว่าผมจะเปลี่ยนได้แต่ผมจะขี่จักรยานเข้าไป ทุกคนเชื่อไหมครับทุกคนเชื่อปะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อ อันนี้ดูนะ เนี่ย ทุกคนดูนะเนี่ย แต่มันจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ได้แล้วนี่คือห้องทำงานของผม แล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะตอนนี้ผม โอเคครับตอนนี้ผมก็จะขี่จักรยานเพื่อที่จะลงไปอุ้ยตก <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมก็จะไปสถานีตำรวจเพื่อเช็คอะไรดูนะ เกิดว่ามันจะมีบั๊กอะไรแล้วมันมีใครอยู่ในนั้นแล้วไปเกียร์เลยโอเคครับผมก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย มีใครอยู่ในนั้นครับโอเคผมต้องรีรออะไร ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลย เราก็ไม่ต้องรีรออะไรเลยนะฮะ ทุกคนนะและนี่คือความจริงเมื่อผมเล่น ดึงดึง ดึง ดึง โอเคครับตอนนี้ผมก็จะยิงไอ้มันแล้วแต่ผมหนีดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากทำแล้วแต่ผม จะหนีออกไปเลยเพราะว่าผมเป็นหน่วยโกดแต่ผมขี่จักรยานนะไม่ขี่รถไฟ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะขี่ไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะขึ้นไปบนนั้นแล้วมันขึ้นไปยังไงครับไม่มีอะไรที่ขึ้นไปได้แต่ต้องหาทางที่จะต้องขึ้นไปได้ครับ แต่ผมรู้นะว่ามันต้องขึ้นไปยังไง ทุกคนดูนี่นะ เออ เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่นะ ทุกคนดูนี่นะ เฮ้ยทุกคน ไปไม่ได้นะ ทุกคนดู ทุกคนดู มันขึ้นไปได้ด้วย เงี้ยบั๊กสูตรใหม่ของผม ทุกคนดูดิมันขึ้นไปได้ด้วยโอ้ทุกคนดู แล้วผมก็ เฮ้ยผมขึ้นไปได้ไงอ่ะโอเคผมจะปั่นไปเรื่อยๆผมตกเลยผมไม่ทำแล้วนะแล้วนี่คือห้องอะไรกันอ่ะผมล็อกเข้าไปหน่อยสิ วันนี้ผมอาจจะค้างแรมที่นี่ก็ได้เพราะว่า ดึกโอเคค้างแรมไปเลย โอเคนะผมจะนอนในเช้า โอเคครับตอนนี้ ที่นอน โอเคครับไม่เป็นไรหรอก อันนี้ผมดูมันไม่สะอาดนะมันเจ๊งมันไม่สะอาดโอเคเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะ เอาอันนี้มาแล้วผมก็จะมีของอะไรก็ไม่เลยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ผมว่าผมจะเอาออกดีกว่าผมไม่ชอบแล้วถ้าผมเอาวันนี้มาและหาบั๊กอะไรแบบนี้ล่ะ
เอาแอดเพื่อนเรามาแอด
โอเคผมน่าจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับ โอเคแล้วครับตอนนี้ผมก็จะเตรียมปืนนะเพื่อดูผี แล้วเวลาเขาอยู่ตรงไหน ผมขอเตรียมเต็นท์กันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะเตรียมที่นอนไปก่อนเลยนะฮะ แล้วผมจะต้อง อะไรนะ ทุกคนดูนะฮะว่าผมจะทำอะไรลงไป ทุกคนดู นะ ทุกคนดูว่าถ้าผมทำ สิ่งนี้ลงไปแล้วแอดมินจะว่าไหม มาดูกันฮะว่ามันต้องทำไง ทุกคนมาดูนะ ทุกคนดูนะครับ ถ้าผมทำสิ่งนี้ลงไป แล้วถ้าไม่ว่า แล้วถ้าผมทำสิ่งนี้ลงไปล่ะ แล้วเขาจะว่าไหมแอดมิน และนี่คือสิ่งที่ผมทำลงไป ยิงปืนแล้วใช้บั๊กลงไป แล้วยิง โอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนนี้แล้วครับ แล้วผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ เราก็จะปิดคลิปลงแล้วนะครับ